สวัสดีครับผมทนายไอทีนะครับวันนี้ผมก็มีข้อมูลข่าวสารดีๆมาฝากท่านผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับด่วนงานเข้าแล้วบัญชีกลางตรวจพบ ผู้สูงอายุผู้พิการรับเบี้ยซ้ำซ้อน 1.5 หมื่นราย ก่อนจะรับชมช่วยโปรดกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับนี่นะครับประเด็นรับเบี้ยซ้ำซ้อนนะครับจริงๆมันก็มีมานานแล้วนะครับแต่ว่าเพิ่งจะมีคดีคุณยายนี่นะครับเป็นประเด็นดราม่าในสื่อโซเชียลนะครับสุดท้ายลุกลามบานปลายไปจนถึงหน่วยงานของภาครัฐหลายๆหน่วยงานนะครับรวมทั้งหน่วยงานของเอกชนทั้งหลายก็วุ่นวายกันไปหมดมาวันนี้นะครับเรื่องราวมันก็กลับบานปลายออกไปอีกนะครับไปกระทบกระเทือนท่านผู้สูงอายุแล้วก็ท่านผู้พิการอีก 15,000 คนนะครับที่กำลังรับเบี้ยซ้ำซ้อนอยู่ณปัจจุบันนี้นะครับข่าวจากช่องนิว18นะครับ ผงะพบผู้สูงอายุผู้พิการรับเงินซ้ำซ้อนกว่า 1.5 หมื่นรายข่าวของวันที่ 27 มกราคม 64 นะครับกรมบัญชีกลางเปิดข้อมูลยันพบผู้สูงอายุผู้พิการรับเงินซ้ำซ้อนถึง 1.5 หมื่นราย เมื่อวันที่ 27 มกราคมนางนิโลบล แววับศรีรองอธิบดีกรมบัญชีกลางในฐานะโฆษกกรมบัญชีกลางชี้แจงกรณีที่มีการเรียกเก็บเงินผู้สูงอายุคืนว่าตามระเบียบและอำนาจหน้าที่กรมบัญชีกลางมีอำนาจแค่ตรวจสอบสถานะผู้รับเงินเท่านั้นว่ารับเงินซ้ำซ้อนกันหรือไม่แต่ไม่มีอำนาจเรียกเก็บเงินคืนเพราะไม่ใช่หน่วยงานต้นสังกัดที่จ่ายเงินให้กับผู้สูงอายุ ซึ่งหน่วยงานต้นสังกัดก็คืออบต.หรือท้องถิ่นกระทรวงมหาดไทย ดังนั้นหน่วยงานดังกล่าวจะเป็นฝ่ายตัดสินใจว่าจะเรียกคืนเงินหลังตรวจพบสถานะรับเงินซ้ำซ้อนหรือไม่ แต่เงินที่ผู้สูงอายุได้รับเป็นงบประมาณของรัฐจึงมีความจำเป็นจะต้องจ่ายคืนส่วนต้นตอของปัญหาที่ถูกตั้งข้อสังเกตว่าเกิดความผิดพลาดของระบบตรวจสอบ หลังการลงทะเบียนผู้สูงอายุหรือไม่นั้นขั้นตอนดังกล่าวเป็นหน้าที่ของกระทรวงมหาดไทย ตั้งแต่แรกเริ่มลงทะเบียนผู้สูงอายุในปี 2552 เพราะมีเจ้าหน้าที่รับลงทะเบียนและตอนกรอกข้อมูลจะมีข้อความแจ้งในเอกสารว่าต้องไม่เป็นผู้รับสวัสดิการหรือสิทธิประโยชน์จากรัฐเช่นรับเงินบำนาญเบี้ยหวัดบำนาญพิเศษซึ่งเจ้าหน้าที่จะแจ้งให้ผู้ไปลงทะเบียนรับทราบแม้ว่ารับทราบแล้วประชาชนยังปกปิดข้อมูลพอส่งเอกสารเข้ากรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นก็จะมีการนำข้อมูลไปตรวจสอบซ้ำ ดังนั้นเรื่องนี้ต้องให้กรมส่งเสริมการปกครองชี้แจงว่าได้ตรวจสอบโดยสมบูรณ์แล้วหรือไม่รองอธิบดีกรมบัญชีกลางกล่าวอีกว่าจากปัญหาดังกล่าวทำให้2หน่วยงานต้องจับมือทำงานร่วมกันในปี 2563 เพื่อนำฐานข้อมูลสวัสดิการสังคมของผู้รับเงินคนพิการและผู้สูงอายุมาตรวจเช็คกับกรมบัญชีกลางว่ามีสถานะรับเงินจากรัฐซ้ำซ้อนหรือไม่ ซึ่งการตรวจพบและเป็นข่าวในขณะนี้ก็เป็นผลมาจากโครงการดังกล่าว และหากดูตัวเลขตอนนี้พบผู้มีสถานะรับเงินซ้ำซ้อนจากรัฐถึง 15,000 คน แต่ในจำนวนนี้พบว่ามีทั้งกระทรวงมหาดไทยส่งเลขประชาชนมาผิดและบางรายเสียชีวิตไปแล้ว ดังนั้นในจำนวนดังกล่าวจะมีบางส่วนเท่านั้นที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจะดำเนินการเรียกเก็บเงินคืน และถึงแม้จะได้รับเบี้ยผู้สูงอายุหรือคนพิการแล้วแต่ก็ยังได้รับเงินบำนาญอยู่ตลอดชีพเช่นยายที่จังหวัดบุรีรัมย์จะได้รับ 10,000 บาทตลอดชีวิตด้านนายประยูร รัตนเสนีอธิบดีกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นยืนยันว่าไม่มีความผิดพลาดในขั้นตอนการลงทะเบียนเพราะเชื่อว่าเจ้าหน้าที่ได้แจ้งข้อห้ามให้ชาวบ้านได้รับรู้แล้วแต่ความผิดพลาดเกิดขึ้นที่ข้อกฎหมายซึ่งปรับแก้ไขใหม่เมื่อปี 2552 โดยระบุว่าหากรับเงินสวัสดิการจากรัฐแล้วจะรับเงินผู้สูงอายุไม่ได้ หลังแก้กฎหมายอย่างกรณียายที่จังหวัดบุรีรัมย์ที่รับเงินตั้งแต่ปี 2548 ซึ่งเป็นช่วงก่อนเปลี่ยนข้อกฎหมายรัฐบาลไม่ได้เรียกเก็บเงินจากยายแต่เรียกเก็บหลังจากปี 2552 ถึง 2563 โดยเมื่อปี 2552 พบปัญหาว่าระบบข้อมูล 2 หน่วยงานยังไม่เชื่อมโยงกันจึงตรวจสอบยาก ดังนั้นหากใครถูกเรียกเงินคืนก็ต้องจ่าย ถ้าลำบากสามารถเจรจาขอยืดเวลาชำระหนี้ได้ และหากผู้รับเงินมั่นใจว่าไม่มีความผิดก็สามารถฟ้องร้องได้เช่นกันกรณีนี้นะครับเป็นเงินของรัฐบาลมันก็พูดยากนะครับระเบียบเกี่ยวกับการใช้เงินพวกนี้นะครับมันตายตัวนะครับมันยืดหยุ่นไม่ได้ถ้าจะจบแบบง่ายๆนะครับก็คงต้องมีการเรี่ยไรเงินแล้วก็เอาไปใช้หนี้แทนคุณยายนะครับมันก็จะจบง่ายส่วนถ้าจะให้ทางรัฐบาลยกหนี้ให้มันก็มีขั้นตอนมากมายพอสมควรนะครับเดี๋ยวก็ต้องดูว่าเรื่องเหล่านี้จะจบลงยังไงนะครับแต่ที่แน่ๆ 15,000 รายที่ตรวจพบตอนหลังนี้นะครับก็จะมีขั้นตอนหรือมาตรการตามมาอย่างแน่นอนนะครับอย่างน้อยที่แน่ๆนะครับท่านก็จะไม่ได้รับเงินซ้ำซ้อนต่อไปแล้วนะครับทางรัฐบาลเขาน่าจะหยุดจ่ายให้กับท่านแล้วด่วนคลังแนะท้องถิ่น ระงับคำสั่งเรียกคืนเบี้ยผู้สูงอายุกลายเป็นประเด็นดราม่าเข้าไปทุกทีแล้วนะครับสำหรับเบี้ยผู้สูงอายุที่คุณยายท่านหนึ่งได้รับซ้ำซ้อนไว้นะครับตอนนี้เรื่องนี้กำลังจะบานปลายไปเรื่อยๆนะครับทางกระทรวงการคลังก็เลยแนะนำท้องถิ่นนะครับว่าให้ ระงับคำสั่งเรียกคืนก่อนนะครับเป็นข่าวจากสถานีโทรทัศน์ไทย PBS นะครับ คลังแนะท้องถิ่นระงับคำสั่งเรียกคืนเบี้ยผู้สูงอายุกระทรวงการคลังแนะองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นระงับคำสั่งเรียกคืนเบี้ยผู้สูงอายุได้โดยไม่ต้องรอแก้กฎหมายชี้เป็นการนิยามคลาดเคลื่อนยอมรับฐานข้อมูลรัฐบกพร่องวันนี้ 27 มกราคม 2564 ผู้สื่อข่าวรายงานว่ามีรายงานจากกรมบัญชีกลางกระทรวงการคลังระบุว่าองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นสามารถระงับการออกคำสั่งเรียกคืนเบี้ยผู้สูงอายุได้เนื่องจากคำสั่งที่เกิดขึ้นมาจากการตีความกฎหมายที่คลาดเคลื่อนโดยไม่จำเป็นจะต้องแก้ไขประกาศหรือระเบียบที่เกี่ยวข้องใดๆแต่กรณีที่เกิดขึ้นผู้สูงอายุที่รับเบี้ยบำนาญพิเศษจากข้าราชการทหารที่เสียชีวิตถือเป็นมรดกหรือทรัพย์ส่วนตัวไม่ใช่บำนาญจากการรับราชการเองจึงไม่เข้าข่ายว่าเป็นการรับเบี้ยอื่นๆตามหลักเกณฑ์ตามระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยหลักเกณฑ์การจ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นพ.ศ. 2552 และที่แก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่ 3 พ.ศ. 2561 ได้กำหนดคุณสมบัติของผู้มีสิทธิ์จะได้รับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุว่าจะต้องไม่เป็นผู้ได้รับเงินบำนาญเบี้ยหวัดบำนาญพิเศษหรือเงินอื่นใดในลักษณะเดียวกันพร้อมยอมรับว่าปัญหาที่เกิดขึ้นเกิดจากความบกพร่องของภาครัฐ ซึ่งไม่สามารถเชื่อมต่อข้อมูลและประสานกระบวนการตรวจสอบกับท้องถิ่นได้อย่างสมบูรณ์แบบส่งผลให้เพิ่งพบปัญหาการจ่ายซ้ำซ้อนทั้งที่จ่ายไปแล้วนานกว่า 10 ปีอีกทั้งยังพบการจ่ายเงินซ้ำซ้อนจนต้องเรียกเงินเบี้ยผู้สูงอายุคืนอย่างต่อเนื่องทั้งนี้ท้องถิ่นไม่สามารถอ้างได้ว่าผู้สูงอายุลงนามรับทราบเงื่อนไขการรับเบี้ยผู้สูงอายุ ไม่ซ้ำซ้อนกับการรับเบี้ยอื่นๆจากทางการเพราะโดยสามัญสำนึกคนทั่วไปมักได้อ่านรายละเอียดในสัญญาด้วยภาษากฎหมายอยู่แล้วอีกทั้งในทางปฏิบัติเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นต้องสำรวจและสอบถามผู้สูงอายุเองว่าเข้าหลักเกณฑ์การรับเงินหรือไม่ก่อนประสานข้อมูลมายังกรมบัญชีกลางอย่างไรก็ตามกรมบัญชีกลางและกระทรวงการคลังเตรียมหารือรายละเอียดในเรื่องนี้คาดว่าจะได้ข้อสรุปภายใน 1-2 วัน สุดท้ายคดีนี้ก็ไม่รู้จะจบลงอย่างไรนะครับโทษกันไปโทษกันมานะครับอย่างน้อยคดีนี้ก็เป็นข่าวดีสำหรับคุณยายที่รับเงินตรงนี้ไปนะครับอาจจะไม่ต้องคืนเงินให้กับท้องถิ่นเงินที่ได้รับไปแล้วก็ส่วนที่รับไปแล้วนะครับแต่เงินที่จะได้รับต่อไปคาดว่าน่าจะไม่ได้แล้วนะครับเพราะว่าเขาตรวจเจอขนาดนี้แล้วข้อมูลข่าวสารดีๆแบบนี้นะครับถ้าชอบก็ช่วยโปรดกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารดีๆจากผมนะครับ วันนี้ผม Tanai IT ก็ขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ